ນີ້ຄືຊິເປັນໝາກຖົ່ວແຮ່ ແຕ່ທຸກຄົນກິນກັບລາບປາຄືແບບສຸດຍອດ ແຊບເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ສະບາຍດີທຸກຄົນຈ້າ ສະບາຍດີເດີ. ມື້ນີ້ມາພໍ້ກັບນ້ອງເກສາວຜູ້ໄທຈ້າທຸກຄົນ ຫຼືວ່າເກສອນສາວຜູ້ໄທນັ້ນເອງເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ນ້ອງເກມີເມນູເດັດເນາະ. ນີ້ ມື້ນີ້ຊິໄດ້ເມນູປາເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາເມື່ອກ່ອນເຮົາຊິເຮັດເມນູພີ້ເລີຍລະ ນ້ອງເກຊິຂູດອັນປາໄວ້ທຸກຄົນ ຊິຂູດເກັດມັນອອກ. ວ້າວ ປາຕົວໃຫຍ່ຄັກອີ່ຫຼີ. ນີ້ທຸກຄົນ ວ້າວ ນ້ອງເກຊິຊອກເກັດກ່ອນເນາະ ນ້ອງຊິເຮັດຕົວດຽວກໍພໍແຫຼະ. ມັນປາຄືຕົວນີ້ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນວ່າປາຄືອັນນີ້ທຸກຄົນ ຕົວມັນດຳໆນີ້ນະ. ຂູດຍາກແທ້. ເຢັນມືເດ້. ເຫື່ອແຮງ.
นี่เนาะทุกคน เอื้อยน้ำมาแผนกอันฟักปลาทุกคน ซอยเอาเนื้อเอาหนังมันก็มาฟักเฮ็ดลาบนะทุกคน นี่ก็แล้วแล้วเนาะ แล้วสิไปตำทุกคน ตำกันต่อ น้องเกก็ต้มน้ำไว้ท่าแล้วเนาะ ทุกคน ตอนนี้เฮามาคั่วมะเขือเสิร์ฟเนาะ เสิร์ฟปลา น่าสิเป็นเมนูก้อยนะทุกคน ก้อยหรือลาบเนาะ ไหม้แล้วค่ะ ไหม้แล้ว
เอ้ย เขาว่าอีหยัง เอ้ย
ไหม้แล้วจ้า ไม่ไหม้
เอาผีบ้าเข้าไปต้องผีบ้าเลย
สมัครแล้ว มาตำมะเผ็ดกันจ้ะทุกคน มันนี่โค่แล้วแหละ เนื่องจากว่ามะเผ็ดเฮาเบิดโซโซโค่แล้วก็เครื่องปรุงตัวอื่นน่ะยังอยู่ นี่ทุกคน พอดีเต็มครกเลย เนาะ ตำง่ายอยู่ เพราะว่ามันกรอบแล้วจ้า อันนี้ตำแหละแล้วได้ทุกคน นี่สิมาเสิร์ฟกล้องอันนี้เนาะ <coughs> ได้มาแล้วจ้ะนี่ เอาไว้เสิร์ฟลาบปลานะทุกคนเนาะ ได้หลายกว่า 15 เฮาได้สองถุงหนึ่ง นี่ทุกคน น้องเกดสิมาเก็บมะโถแห่เนาะ พี่ๆ ทุกคนเคยเห็นบ่ว่ามันเป็นแบบใด นี่คือสิเป็นมะโถแห่ แต่ทุกคนกินกับลาบปลาคือแบบสุดยอดแซ่บสุดเลยจ้ะพี่ๆ นี่เนาะ มีแต่หมากอ่อนๆ ทุกคน หมากแก่ก็มี ปนกัน
กินลาบนะ ต้มน้ำจ้ะ ต้มหัว
ทุกคน เฮาอันฟักปลาแล้วเนาะ เฮาสิมาตำปลาเนาะทุกคนเนาะ ฮอดขั้นตอนการลาบแล้วจ้ะ เนาะ เสิร์ฟเรียบร้อยแล้วเนาะ โต๊ะอยู่พี้เลยพ่อนะ หมูโอนอย่าบังแม่ละ อย่าบังแม่ละแม่
สิเลย น้ำบ่
อีกเยอะอยู่เด้อบ่ เอาต้มน้ำปลาแดกดีทุกคน มันเย็นแล้วนะ เอาแบบตีใส่ทีละน้อย พอบ่ทันกินลาบปลาบ่ ใส่ใช่บ่
ไฟคือบ่มีบ่เบิ่งไปซื้อ
เหมือนคักแล้วบ่ เอ้ยเสิร์ฟเพิ่นได้แล้วนี่นะ เออเป็นโง่บ่ เสิร์ฟเป็นโง่แล้วเนาะ
No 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 อยากโนบ่โนหัวเจ้าก็สิแตกเด้อ ยาเอของมามีนะ ตามจะตามตาม เด้อเลยลูกเอ้ย เออ เอาที่เป็นอันนั้นน่ะนะ มันจักเพื่อเห็ดของฉันมันเป็นสีฟ้า เป็นเลย
ทุกคนตอนนี้เฮาก็สิเกมเสื้อเพาะเสื้อผักแล้วเนาะ มาเผ็ดข้าวโพดมันบ่เอ้ย
จะมาเพชร แบ่งให้อีเมะกัน
อันนี้คือเฮ็ดแล้วก็แบ่งให้อีเมะ อีเมะกินบ่ได้ทุกคน ข้าวโพดนะเพิ่นกินบ่ได้ เฮาก็เลยว่าแบ่งโคเพิ่นก่อนต่างหากเนาะ ทุกคนตอนนี้แบ่งโคให้อีเมะก่อนเนาะ ดิบๆ ไปคั่วให้มันสุกอร่อยอร่อยค่ะ โอ้โห วันนี้เราสิมาเสิร์ฟของเฮาเองนะทุกคน นี่ทุกคน อันนี้คือของซุมเฮาเอง สิเสิร์ฟมะเขือตื้มแล้วก็ข้าวโพดจ้า ข้าวคั่ว ผักได้หมดแล้วบ่
ผักหมดละ
ก็โคเล่โคเล่เนาะทุกคนเนาะ โคเล่ให้มันเข้ากัน ป้าจ่องนะ แอวดีขนาดเลยทุกคน แอวคดแอวโค้งเลย จะได้กินข้าวแล้วค่ะ มาขั้นตอนสุดท้ายแล้วเด้อ คนแล้วเข้าไปโคแล้วก็คือว่าเสร็จแล้วจ้ะ พ่อบ่ยาย พอแล้ว อร่อยแล้ว ยกโกแถมก้อยเลยทุกคน อันนี้เขาก็สิโค้พร้อมเนาะแล้วก็ตักตัวกินดิบน้ำจังน้อย เออตักใส่ถ้วยนี้ก็ได้ตีจานนี้ก็ได้ตีดิบนะ มันก็บ่ได้เปิ้น พอแล้วเนาะ แล้วก็นำไปโค่อีกเนาะทุกคน โอ้โห น่าอร่อยสุดๆเลย แต่หน้าของเขาก็โลกก็เห็นกันแต่ยาน มายาย ข้าว มาเด้อพี่ๆเด้อกินข้าวนำน้องเก๋เด้อ เอ้ยนาง แซ่บเด้อ
อยากให้พี่กินนี่ก็คืออะไร
อันนี้ดิ
เอาเนี่ย
จำ
จะกินข้าวไปสลินเจ้ายังไม่กินข้าวเลยหาเจอสองเธอกินแล้วฮะ ไปแม่ ไป ลูกกินข้าวมาเลย
น้องเก๋ก็คนกินข้าวกันเลยทุกคนเด้อ
เอาละ เอา
ขอจบคลิปเป็นคำนี้นะจ้าขอให้เป็นกำลังใจน้องแน่เด้อแต่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดข้ามโฆษณาจ้า
บอกว่า